ระหว่างรออาหารนะครับ เราก็จะเดินถ่ายรูปเช็คอินถ่ายรูป นะฮะ รถไฟบัตรหกสิบบาทนะครับสองรอบ นะหน้าปทุมคาเฟ่ดูบรรยากาศนะฮะ อันนี้กลางวันแดดจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ นี่ดูบรรยากาศ เป็นทุ่งนากำลังเขียวนะครับ ที่ผมมาอย่างนี้ก็คือณปทุมคาเฟ่นั่งรถไฟจิ๋วชมทุ่งผ่านดงตาลเขาว่าประมาณนั้น นะเดี๋ยวผมจะพาเข้าดูนะครับข้างในเป็นยังไง นะครับ เตรียมเล็บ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 เตรียมจะเข้ามานะครับ อันนี้เคยมาทีหนึ่งแล้วนะครับ เข้ามาถ่ายรูปอะไรก็ได้ถ้าเราไม่กินอาหารไม่ใช้บริการ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูข้างใน เป็นยังไงนะครับณปทุมคาเฟ่ เนี่ยเดี๋ยวจะดูดูอาหารสวัสดีครับ
เลือกหาที่นั่งก่อนได้นะคะ
แอบถ่ายรูป อ๋อ ต้องซื้อคูปองก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรถไฟซื้อตั๋วด้านในได้
คู ถ้าถ้าสมมติว่าคูปองกินไม่หมดนี้คืนเป็นเงินได้ไหม
อ่าถ้าเป็นรถไฟอะค่ะจะไม่ได้เกี่ยวกับอาหารรถไฟที่นั่งละหกสิบบาทค่ะ
อ่า อ่าแล้วอาหารล่ะ
อาหารก็คือลูกค้าเลือกหาที่นั่งก่อนก็ได้จะสั่งที่โต๊ะก็ได้ค่ะหรือว่าจะสั่งด้านในหน้าเคาน์เตอร์เลยก็ได้
อ๋อมีน้องเขาเอาลงไปให้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ <laughs> ผมจะเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เลือกดูเมนูด้านในก่อนได้ค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวแหละครับเคยกินก๋วยเตี๋ยว
จะมีก๋วยเตี๋ยวทางด้านขวามือ
รถรถไฟนี่ซื้อต่างหากเนาะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะรวมบิลกับอาหารเลยก็ได้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาผมเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มียำเนี่ยครับ
ม เป็นต้มยำโบราณนะ
ครับ
เส้นเล็กนะคะ
ครับ
น้ำดื่มรับเป็นอะไรดี
อ่า เครื่องดื่มขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน
น้ำเปล่าหนึ่งขวดรับน้ำแข็งไหมคะ
ไม่เอา
ส่วนรถไฟรวมบิลเลยไหม
รถรถไฟยังเดี๋ยวขึ้นมาซื้อใหม่ได้ใช่ไหมโอเค
ได้ค่ะ เป็นเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อันนี้ครับเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวตัดต่อคลิปเอาครับ
รับมาหนึ่งร้อยรวมเงินทอนสักครู่ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนเข้ามา ก็ซื้อเป็นคูปองก่อน ข้าวกำลังเขียวเลย
เงินทอนนะคะ
ครับ
อันนี้คิวรับอาหารค่ะ เลือกหาที่นั่งรอก่อนได้เลยนะ
ครับ สำหรับอุ้ยโทษนะ นี่นี่นี่ก็เสิร์ฟแบบนี้ คือ <laughs> ว่าดีลุง คนขับรถไฟอะ <laughs> สวัสดีครับ สั่งอาหารเขาจะมีบัตรในนี้ให้เขาให้เราไปเรียกหาที่นั่ง แต่ว่าคงไม่ไปไกลครับ เดี๋ยวน้องเขาเดินตามไกล <laughs> โอ้นี่ตามผมแล้วเหรอ ตายหาแล้ว <laughs> ไม่เอาไกลเนาะเกรงใจน้องเขา อืมมาคนเดียวเอาที่ เปลี่ยวๆดีอ่ะ มีโดรนเฉดเฉดบินโดรน ผมว่านี่ก็ได้ ขนาดว่า นั่งอย่างนี้ก็ได้มั้งคนเดียว เนาะ ไม่ต้องไปขนาดนั้นหรอก นะครับ เขาจะมีบัตรอันนี้ให้ เนี่ย ครับ สำหรับใบเสร็จเราสั่งแล้วเขาเดี๋ยวเขาไปเอา เอามาให้เอง เนี่ยดูนะครับที่นี่เขามาเช็คอินถ่ายรูปได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อของก็ได้เดินเข้าทางนี้ เขาให้ถ่ายอยู่ เนี่ยดูไกลๆเขาก็ตามส่งนะ ระหว่างรออาหารนะครับเราก็จะเดินถ่ายรูปเช็คอินถ่ายรูป นะฮะ รถไฟบัตรหกสิบบาทนะครับสองรอบ นะหน้าปทุมคาเฟ่ดูบรรยากาศนะฮะ อันนี้กลางวันแดดจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ ให้ดูบรรยากาศ เป็นทุ่งนากำลังเขียวนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือณบ้านทุ่งคาเฟ่ก็คือดงตาลนะครับ เนี่ย เป็นร้าน อาหาร ร้านเครื่องดื่มผสม อยู่ทุ่งนา ก็เลยจะได้บรรยากาศประมาณนี้ ร้านณบ้านทุ่งครับ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศนะฮะ ก็สั่งอาหารข้างในหรือจะเอาเมนูลงมาสั่งมีจะมีพนักงานเดิน ตามแล้วเขาก็จะมี รถไฟจิ๋วบริการ สองรอบหกสิบบาทนะครับ ก็พาวิ่งอ้อมมา <laughs> สำหรับเด็กมาคงชอบที่แรกผมว่าจะนั่งผมไม่นั่งละ ดูบรรยากาศนะครับ นะ ปทุมคาเฟ่ ดงตาลนะ เดี๋ยวผมจะพา เดินดูรอบบรรยากาศ นี่มันเป็นบรรยากาศณบ้านทุ่งคาเฟ่ ก็ มีนาข้าวให้ดูเขียวเพลินตาดี ทางนั้นเขาบอกมี เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีมาเล่นให้ให้ชมครับนิดๆนะน่าจะเป็น พวกเดี่ยว ไม่น่าจะเป็นวง ต้นตาลออกไปเยอะมากเลยครับ จริงจริงแล้วต้นตาลแถวนี้เยอะ เขาบอกเขาให้บินโดรนได้ครับเขตปล่อยโดรนครับ ต้องขอลงทะเบียนก่อนนะครับ ถ้าบินโดรน อันนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์คนคนเขาก็เยอะอยู่นะครับผมเห็นรถจอดเยอะแต่คนอยู่บนห้องอาหารนะเยอะครับ อันนี้ บางทีมาไกลขนาดก็ เด็กมาส่งอาหารก็เดินไกลครับบางคนก็ชอบไปเวทเขาก็อาจจะไปโน่นเลย <laughs> นะเดี๋ยวผมจะเดิน เดินกลับ ดูบรรยากาศณบ้านทุ่งรถไฟคงไม่ขึ้นแล้วครับ <laughs> ที่แรกว่าจะรอถ่ายรถไฟมันวิ่งปุ๊ดปุ๊ดนะ คงไม่ได้ถ่ายแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะครับ มันเป็นทางผ่านคนก็เข้าก็ออก มาเรื่อยๆ บรรยากาศที่ร้านแต่ว่าเขาคงจะ เขาบอกให้หยุดระวังรถไฟ ก็เป็นร้านอาหารปกติธรรมดา ดูบรรยากาศนะครับ หน้าบ้านทุ่งคาเฟ่ ก็ร้านอาหาร ทุ่งนา ก็บรรยากาศคนมาเที่ยวมากิน ข้าวอาหารอาหารก็จะ น่าจะบวกค่า service ค่าอะไรไปแล้ว ก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะเจ็ดสิบบาทนะ ก็ดูเพื่อนๆ